สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม ลูกอม หรือลูกสะกด จะดีทางด้านมหาอุด คงกระพันชาตรี ในตำรับตำราเครื่องรางของขลังไทย เราจะเห็นลูกสะกด หรือลูกอม หมายถึงการนำเอาวัสดุต่างๆ ที่เหมาะสม ลูกอมหรือลูกสะกดนั้นไม่ใช่จะทำกันง่ายๆ จะต้องผ่านการขั้นตอนและกรรมวิธีที่มากมาย วันนี้จะกล่าวถึง ลูกอมตะกั่ว เช่นเอาตะกั่วนมมาหลอมจนละลาย แล้วเทลงไปบนถาดโลหะ เพื่อให้แผ่เป็นแผ่น และนำโลหะเย็นมาแกะออก จากนั้นเอาเหล็กจารมาจารอักขระหัวใจพระคาถาต่างๆ เรียกสูตร แล้วนำตะกั่วอันเดิมไปหลอมอีกที เทลงในแบบพิมพ์ เมื่อเย็นก็เอามาลงอักขระอีกครั้งหนึ่ง เรียกว่า ลงถม หรือการจารอักขระทับถมไปบนแผ่นโลหะ อย่างลูกอมมีการสร้างจากโลหะเช่นตะกั่ว หรือโลหะผสมชนิดต่างๆ แล้วแต่เกจิอาจารย์จะร่ำเรียนมา เช่นทำจากสัตตโลหะ ปัญจโลหะ เมฆพัตร เมฆสิทธิ์ นวโลหะ เหล็กละลายตัว หรือแล้วแต่ครูบาอาจารย์ผู้ชาญฉลาดจะประดิษฐ์ขึ้น แต่ทำกันขึ้นมาอาจเป็นวัตถุมงคลอาถรรพ์ต่างๆ นำมาเป็นส่วนผสม ลงอักขระเลขยันต์จนเห็นว่าดี จากนั้นจึงทำมาเป็นลูกอม หรือลูกสะกด หากไม่ได้ใช้สะกดหัวตะกรุด จะเอามาร้อยเป็นพวง รวมกันได้ก็ไม่เสียหายแต่อย่างใด หากเอาไปอมไว้ในปาก เป็นลูกอม ก็ไม่ติดขัดประการใดทั้งสิ้น เพราะเป็นของสำเร็จที่สร้างขึ้น ใช้ป้องกันตัว ยกเว้นลูกสะกดกับปรอทที่มีสารพิษต่อร่างกาย บางคนแพ้อาจจะทำให้เยื่อบุปากและเหงือกตลอดจนอักเสบ ลุกลามได้ ลูกอมและลูกสะกด เกจิอาจารย์จะเน้นทางด้าน มหาอุดคงกระพันชาตรี สำเร็จขึ้นจากการหล่อหลอมโลหะ สร้างจากโลหะธาตุ หรือแม้จะทำด้วยผงพุทธคุณหรือว่าน เมื่อท่านใดได้ไปบูชา จะบอกเป็นเคล็ดลับในการใช้ ท่านจะได้นำไปใช้อย่างถูกต้อง จะมีคาถากำกับ ลูกอม หรือลูกสะกด